และตอนนี้ผมเราอยู่กับตัวเกมครับ Anime Reversal นะครับตัวนี้นี่เองหรือที่เพื่อนๆทางบ้านบางคนอาจจะเล่นมุกครับว่า Anime Reversal Salt Salt ที่แปลว่าเกลือนะครับ <laughs> คืออาจจะบ่งบอกว่าเกมนี้มันเกลือหรือเปล่าฮ่านะครับผมและอย่างที่เพื่อนๆครับทางบ้านทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแพลตฟอร์ม Roblox ของเราครับเกมที่เป็นอนิเมะนะครับผมและเป็นสไตล์ Tower Defense ครับบนแพลตฟอร์ม Roblox เนี่ยมีเกลื่อนไปหมดเลยนะครับผมและทำไมผมถึงยังจะนำเสนอครับแนวเกมแบบนี้อยู่นะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลองเล่นเกมนี้ผมผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันง่ายไปซะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการหา reroll นะครับอันนี้คือทรัพยากรหลักที่ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเลย reroll สุ่ม trade นะครับผมหรือ gem เพื่อสุ่มตัวละครนะผมรู้สึกว่า สอง อย่างนี้เนี่ยในเกมนี้นะเมื่อเปรียบเทียบกับเกมอื่นๆนะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันหาง่ายมากๆนะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับกำลังมองหาเกม Tower Defense ที่แบบว่าไม่ได้กินเวลาชีวิตนะครับในการฟาร์มแบบต้องอดหลับอดนอนครับฟาร์มทั้งวันทั้งคืนผมผมมองว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าเอ่อในชีวิตเนี่ยเครียดพออยู่แล้วนะครับแค่อยากจะมาเล่นเกมจริงๆอ่ะแค่อยากจะมาเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายหาเกมง่ายๆ ไม่ได้ฟาร์มยากเย็นจนเกินไปนะและคอนเทนต์หลักนะครับในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมได้เตรียมเพชรนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับผมเพื่อสุ่มตัวละครอย่าง Secret นะครับที่มีในตู้ summon ตอนนี้นี่เองนะครับจะเป็นตัวละครคิริโตะนะครับแต่จริงๆควรจะแบบเออเป็นภาพมืดๆหน่อยก็ดีนะ ตอนนี้ reroll ผมนะครับ อันนี้บัง <laughs> reroll ผมอยู่ที่เอ่อเดี๋ยวออกมาอย่างนี้ดีกว่านะครับ reroll ผมตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ คาดว่าเราเนี่ยจะสุ่มไปประมาณเท่าไหร่วะ เจ็ดหมื่น ได้ไหมนะครับน่าน่าจะหมดไปประมาณ เจ็ดหมื่น หรือ หกหมื่น ได้แล้วนะครับ มาดูว่าผลประกอบการเป็นยังไงนะครับ Secret เอ่ออันนี้ไม่นับนะ <laughs> อันนี้ไม่นับเออจริงๆแอบน่าเสียดายว่ะที่ที่ผมไม่ได้อัดคลิปตอนที่ผมได้ อีคริสไว้นะครับ อันนี้คือ อีคริสนะครับที่เราได้จากด่านนะครับไม่ไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับเป้าหมายของเราคือการหาคิริโตะในตู้แต่ยังไม่ได้นะครับ ในตู้เนี่ย ตอนนี้เราเหลืออยู่ สามหมื่น ผมท้อใจว่ะถ้าคือถ้าผมสุ่มไม่ได้คลิปนี้ผมผมไม่มีคอนเทนต์จะไปต่อเลยนะกะว่าจะได้คิริโตะมาแล้วไปสุ่ม trade นะครับให้กับพี่แก แต่ไม่รู้จะได้ไหมคลิปนี้ <laughs> เอ้ยมันจะไม่ออกเลยเหรอวะ มันเลยจะเกินปุยมุย อ่ะผมรอดูอะ ด้วย ที่เราเหลืออยู่ตอนนี้นะครับถือว่าน้อยมากเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าคอมแอบกระตุกหรือเปล่า ปรับ low กราฟิกลงสักหน่อยนะครับ ไป สุ่มไปครับ อ่าเหลือหนึ่งหมื่นแล้วครับ <laughs> ถ้านับเนี่ยเราเราน่าจะเสียไปเท่าไหร่แล้ววะแสนกว่านะครับแสนแสนสี่แสนห้าโดยประมาณนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับ กระเป๋าของเรานะครับ ก็ยังไร้ซึ่งคิริโตะนะ <laughs> เอ้ยมันมันมีจริงไหมเนี่ยในตู้ <laughs> ผมผมเพิ่งบอกไปหยกๆเออต้นคลิปว่าเกมมันเล่นง่ายๆนะครับแต่แต่ rate มันออก ยากเหมือนกันนะคือคือ rate ของมันเนี่ยโอเคทรัพยากรมันหาง่ายแต่ rate ของมันก็ถือว่ามาตรฐานนะครับมาตรฐานแบบเกมดังๆแนว Tower Defense นะครับ ยากครับ <laughs> ยาก ยากอยู่นะอืม เอ๊ไม่ออกเลย อะไรครับเนี่ย mythic ผมเยอะมากเพื่อนๆคือตอนนี้ผมอยากได้คอนเทนต์หรือเอ่ออีเวนต์อะไรสักอย่างที่เราสามารถย่อย mythic ให้เกิดประโยชน์ได้เช่นการทำตัวละครแบบ secret เอา mythic ไปสังเวยยี่สิบตัวสามสิบตัวเพื่อให้ตัวละคร secret ดีๆกับเราตัวหนึ่งดีๆอ่ะผมว่าโอเคนะเพราะว่าตอนนี้ mythic เยอะมากนะครับล้นกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ยผมเพิ่งไปอัปเกรดกระเป๋ามาด้วยนะ อ่า ไม่ออกเลยเหรอวะ คิริโตะ มันจะเกินปุยมุยเออแล้วตอนนี้ครับเราเหลือ gem อยู่ที่ ยี่สิบหกครับ ผมให้เพื่อนๆทายเล่นๆ ผมได้คิริโตะไหม ใช่ครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะทายถูกอีกแล้วนะครับ ไม่มี <laughs> ไม่มีคิริโตะจะมากี่โมงคิริโตะจะมากี่โมง ผมเหลืออะไรที่พอสามารถรับได้ไหมเนี่ยไม่ไม่น่าเลยนะ ไม่ไม่น่ามีเอ่อเพชรหรือ gem อีกแล้วนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นแหละครับเพื่อนๆเกมเล่นง่ายๆครับ <laughs> แต่ rate ก็ อาจใช้คำว่ามาตรฐาน rate rate ไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ยากจนเกินไปไม่มาตรฐานนะครับ อย่างที่เห็นเลยครับเกลือนะครับ